ไอยา
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับภาษาใต้สำเนียงสงขลา ซึ่งสำเนียงสงขลาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองสำเนียงก็คือสำเนียงของหมู่เหนือและสำเนียงของหมู่บก ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณครูทั้งสองท่านนะคะ ก็คือพ่อสารจะเป็นตัวแทนของสำเนียงหมู่เหนือ และพ่อประไหมนะคะก็จะเป็น ตัวแทนของสำเนียงหมู่บกนะคะ สอบถามก่อนค่ะพ่อสารสำเนียงของหมู่เหนือเนี่ยจะมีลักษณะประมาณไหนคะสำหรับการออกเสียงค่ะ
เอ่อสำเนียงสงขลาหมู่เหนือโดยเฉพาะทางนาทวีทางสะบ้าย้อยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะที่สังเกตได้ก็คือ เอ่อการออกเสียงอักษรกลาง นะครับไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง นะครับ ประมาณนี้จะมีลักษณะเสียงค่อนข้างที่จะสูง
อืมเสียงสูงนะคะเน้นไปทางเสียงสูงใช่ไหมคะพ่อสารต่อไปค่ะพ่อปอไหมค่ะสำเนียงของอ่าโมบกเนี่ยเป็นประมาณไหนคะ
นะครับ อืม ครับ
อ่ะนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าหมอบกเนี่ยมันตั้งแต่อำเภอไหนลงไปก็คือตั้งแต่ สทิงพระนะครับแล้วก็มีพวกสิงหานครนะครับแล้วก็ระโนดนะครับเสียงเนี่ยมันจะออกเป็นเสียง ห้วนๆนะครับมันจะไม่สูงเหมือน
ห้วนห้วน ห้วนห้วน
ฝั่ง ฝั่งนี้นะครับก็จะไม่สูงเหมือนฝั่งเอ่อสะบ้าย้อยนาทวี
แบบเนียนๆเนิบๆหน่อย
นะครับ ใช่ครับจะ
อ๋อ
ช้าๆเออประมาณนั้นเออ
ห้วนๆหน่อยนะฮะ
อ๋อทางนี้จะเนียนเนียนเนิบเนิบใช่ไหมคะแล้วก็ทางหมู่บกก็จะ
อืม
กระมีความกระแทกมีความห้วนสั้นนิดนึงเพราะว่าติดไปทางนครใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับติดไปฝั่งนครพัทลุง
อ๋อ ค่ะ นี่ก็คือลักษณะของภาษานะคะสำเนียงของทั้งสองสำเนียงเดี๋ยวเราจะให้พ่อประสานนะคะตัวแทนสำเนียงหมู่เหนือนะคะแล้วก็พ่อปอไหม
อืม
ตัวแทนของสำเนียงหมู่บกนะคะมา พูดคำ ที่เป็นคำเดียวกัน แต่สำเนียงไม่เหมือนกันเพื่อเปรียบเทียบให้เด็กๆนะคะ
อืม
ได้ศึกษากันค่ะเริ่มต้นที่คำแรกนะคะก็คือคำว่ากินค่ะ พ่อประสาน
ได้ก่อนดีอ่า
ก่อนนะคะ
คำว่า
กินค่ะ
กิน
กินนะคะอ่ะ
กิน
กินนะคะเด็กๆเห็นความแตกต่าง
กิน
อืม
ไหมคะอ่ะเราจะไปคำที่สองกันต่อนะคะคำว่ากวางค่ะ
กวาง
กวาง
กวางนะคะอ่ะต่อไปคำว่ากบค่ะ
ก๊อบ
ก๊อบ
กบนะคะหนักแน่นมากเลยนะคะฝั่งระโนดนะคะอ่ะต่อไปค่ะเป็นหมวดจอจานค่ะหมวดจอจานนะคะคำว่าจานค่ะพ่อ
อืม จาน
จาน
อ่าอันนี้คล้ายๆกันนะคะต่อไปคำว่าจิ้งจกค่ะ
จิงจ๊อก
จิงจอก
อ่าเห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมคะต่อไปนะคะอันนี้คำว่าอะไรคะพ่อสาร
ตกใจ
อ๋อ อันนี้
ตามใจ
ตามใจอ่ะคำว่าตามใจค่ะ
เออ ตามใจ
ตามใจ
ตามใจ ตามใจ เห็นไหมคะ
อืม
อ่ะ ต่อไปเราไปกันที่หมวดดอเด็กกันบ้างค่ะ คำว่าดีค่ะ
ดี
ดี
อ่า อันนี้คำว่าอะไรคะพ่อเด็กใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปคำว่าเด็กค่ะ
เด็ก
เด็ก
อ่า คล้ายๆกันนะคะ ต่อไปเดียวดายค่ะ
เดียวดาย
เดียวดาย
อ่า เดียวดายกับเดียวดายนะคะ ต่อไปคำว่า ตายค่ะ
ตาย
ตาย อ่า ต่อไป อ้าว ของพ่อบอกใหม่ค่ะ
ตาย
ตาย อ่ะ อันนี้คล้ายๆกันนะคะ เด็กๆ ต่อไปคำว่าตกใจค่ะ
ตกใจ
ตกใจ อ่ะ
ตกใจ
ตกใจนะคะ อันนี้มันจะดูต่ำกว่านิดนึงนะคะ
อื ม
ต่อไปไปกันที่ อันนี้หมวด อันนี้
บอใบไม
บอใบไม้นะคะ
้
หมวดบอใบไม้นะคะ
อืม
คำว่าบนบกค่ะ
บนบล็อก
บนบล็อก
อ่า
อืม
ต่อไปจะเป็นคำว่าใบไม้ค่ะ
ใบไม้
ใบไม้
อ่า ใบไม้ ใบไม้นะคะต่อไปเป็นคำว่าบินค่ะ
อืม บิน
บิน
บิน บินนะคะ อ่า ต่อไปไปกันที่หมวดปอปลานะคะ คำว่าไปไหนคะพ่อ
ไปไหน
ไปไหนนะคะ
ไปไหน
ไปไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำเนียงฝั่งระโนดนะคะ ต่อไปคำว่าปลาค่ะ
ปลา
ปลา
ปลานะคะ ต่อไปคำว่าเปลวที่แปลว่าป่าช้าค่ะ
เปลว
เปลว
อ่า แตกต่างกันนะคะ
อืม
ต่อไปไปหมวดออ่างค่ะ ขี้อายค่ะ
ขี้อาย
ขี้อาย
อ่า
อื ม
ต่อไปคำสุดท้ายนะคะ คำว่าโอ่งค่ะ
โอ่ง
โอง
อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ก็ได้ฟังสำเนียงทั้งสองสำเนียงมาเปรียบเทียบกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ อย่าลืมไปศึกษาเนื้อหาและดูคลิปใน ดับเบิลยู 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 ของแม่นะคะ เดี๋ยวแม่จะลงลิงก์ไว้ให้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
<laughs>